เราจะมาแปรงฟันให้น้องหมากันนะคะ ก็ซื้อยี่ห้อนี้นะคะ จะมาพร้อมแปรงเลยนะคะ ก็ซื้อได้ใน Lazada หรือ Shopee นะคะ เราต้องฝึกเขาไว้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ คือน้องหมาเก่าก่อนเนี่ยที่เราเลี้ยงมาเนี่ยค่อนข้างตามใจ แล้วก็ไม่ฝืนเขานะคะ พอไม่ฝืนเขาเนี่ยขูดหินปูนทีแพงมาก เนี่ยค่ะ ก็ดึงขนใต้คางเขานิดนึงนะคะ แล้วก็เอานิ้วเนี่ยสอดเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็เอาแปรงถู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 ทั่วๆเลยค่ะ แปรงไปทั่วๆเลยนะคะ ต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆนะคะ ถ้ามาฝึกตอนโตเนี่ย สุนัขไม่ค่อยยอมนะคะ ไม่ยอมแล้วก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะแปรงเขาไม่ได้อีกเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แปรงไปทั่วๆเลยค่ะ แปรง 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 แปรงเข้าไปทั่วๆ เขาก็จะอร่อยกับรสมิ้นท์ด้วยนะคะ ก็ต้องฝืนเขานิดนึงนะคะ แต่อนาคตก็จะดี ปัจจุบันก็จะดีด้วยค่ะ เพราะมันจะไม่มีกลิ่นปากนั่นเองนะคะ แปรงลิ้นนิดนึงนะคะ ก็แปรงลิ้น แปรงเหมือนที่เราแปรงค่ะ ทุกอย่างหลักการเดียวกันเลยค่ะ ก็แปรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ก็อาจจะมีขัดมีขืนบ้างนะคะ แต่ถ้าเขาทำทุกวันเนี่ย มันจะเป็นกิจวัตรแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอะค่ะ แต่ถ้าไม่ทำแล้วมาทำตอนโตแล้วเนี่ย ไม่มีทางที่จะยอมค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องบ้วนปากเหมือนคนค่ะ